ประมาณ 1,150 ปีแสง โดยดาวเคราะห์ดวงนี้มีมวลคิดเป็นครึ่งหนึ่งของดาวพฤหัสบดี ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 2557 แต่ว่าคราวนี้ ข้อมูลภาพจากกล้องเจมส์เว็บสามารถถ่ายได้ แล้วก็สิ่งที่พบสำคัญก็คือไปเจอธาตุองค์ประกอบที่เป็นน้ำรวมอยู่ด้วย ดังนั้นจึงเป็นข้อมูลที่ดีที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถไปศึกษาเรื่องของการก่อตัวของดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ต่อไปในอนาคต ส่วนภาพที่ 2 ครับ ภาพเนบูลากระดูกงูเรือ หรือว่าคาเลนาเนบูลาหรือบางคนก็เรียกกันว่าหน้าผาจักรวาลภาพเนี่ยครับเป็นหนึ่งในเนบูลาที่มีความสว่างไสวมากที่สุด ห่างจากโลกของเราประมาณ 7,600 ปีแสง และถือว่าเป็นแหล่งต้นกำเนิดของดาวฤกษ์เกิดใหม่จำนวนมาก ภาพที่ 3 ครับเป็นภาพเนบิวลาวงแหวนใต้ ซึ่งถือว่าเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์หรือว่ากลุ่มก้อนแก๊สที่กำลังขยายตัวอยู่รอบดาวฤกษ์ที่กำลังจะสิ้นอายุขัย จุดนี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ 2,000 ปีแสง ทางนาซาเชื่อว่าเนบิวลากระดูกงูเรือ จะช่วยไขปริศนาในเรื่องของโครงสร้าง และจุดจบของดาวฤกษ์ได้อีกด้วย ภาพที่ 4 ครับเป็นภาพที่เรียกกันว่าสเตฟานควินเทต หรือกาแล็กซี่แฝด 5 ของสเตฟาน เป็นกระจุกกาแล็กซี่ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ 290 ล้านปีแสง อยู่ในทิศทางของกลุ่มดาวเปกัสซัส จริง ๆ แล้วถูกค้นพบตั้งแต่เมื่อปี 2420 นะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมีการเผยแพร่ภาพที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนให้คนทั่วโลกได้ชมกัน โดยทั้งหมดนี้นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ภาพของกระจุกกาแล็กซี่ SMACS 0723 รวมไปถึงอีก 4 ภาพที่มีการเผยแพร่ออกมาในช่วงเวลาใกล้กัน ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ในวงการด้านดาราศาสตร์ ที่ใช้เวลาบันทึกถึง 5 วัน ด้วยกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างเจมส์เว็บนะครับ ซึ่งทำให้เราได้มีโอกาสจะไขปริศนาเพิ่มเติมในหลายมิติในหลายแง่มุมของงานด้านดาราศาสตร์ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของจักรวาล ไปจนถึงการสังเกตการวัตถุบางอย่างในห้วงอวกาศ เพื่อที่จะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจในแง่ของฟิสิกส์ดาราศาสตร์ และก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของมวลมนุษยชาติ ในการศึกษาค้นคว้าในงานด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ โดยเฉพาะคนที่สนใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอวกาศครับคืนนี้ super full moon หรือว่าดวงจันทร์เต็มดวงที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีนี้นะครับจะปรากฏให้คนไทยได้เห็น โดยเฉพาะในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนประมาณ 01:39 นาทีนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับช่วงวันสำคัญทางพุทธศาสนาด้วย วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นคืนนี้ถ้าพื้นที่ไหน ปลอดโปร่งก็สามารถมองเห็นได้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ วันนี้เราจำลองให้เห็นภายในห้องส่งสำหรับเหตุการณ์